สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five ครับวันนี้ผมก๊อฟ Catch five ครับจะมาแชร์เทคนิคนะครับในการ SAVE รูปภาพจากไฟล์ PDF ได้ง่ายๆครับใครต้องการดึงไฟล์รูปภาพนะครับจากไฟล์ PDF นะครับพอดีเวลาเราได้ไฟล์ PDF มาเนี่ยเราชอบรูปภาพของเขาหรือจำเป็นต้องการดึงรูปภาพในไฟล์ PDF ออกมานะครับเราสามารถทำได้ง่ายๆครับซึ่งขั้นตอนตรงนี้ทำยังไงไปชมกันเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคในการ SAVE รูปภาพจากไฟล์ PDF นะครับในกรณีที่เรามีความจำเป็นว่าเอ๊ะได้รับไฟล์ PDF มาแล้วต้องการรูปภาพนะครับที่อยู่ในไฟล์นะครับขั้นตอนในการดึงออกมาหรือ SAVE ออกมานั้นง่ายมากๆครับเริ่มต้นอย่างยกตัวอย่างนี้ตัวนี้นะครับภาพในนี้นะครับก็มีทั้งหมด หก ภาพนะครับในไฟล์ PDF ตัวนี้นะครับดูนะครับมี หก ภาพนะครับเราต้องการดึงออกมานะครับทำยังไงนะครับขั้นตอนง่ายๆก็คือ ให้กด link ด้านล่างครับพี่ก๊อฟทิ้ง link ไว้แล้วนะครับก็คือจะเข้าไปที่หัวข้อ ILovePDF ครับ ILovePDF นะครับตัวนี้นะครับจะมีหัวข้อคำว่า PDF เป็น เจ พี จี นะครับหรือการแปลง PDF เป็น JPEG นะครับก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับเราสามารถแปลง PDF แต่ละหน้าให้เป็น เจ พี จี ได้นะครับหรือแยกรูปภาพทั้งหมดที่อยู่ใน PDF ออกมาครับอันนี้เป็นขั้นตอนนี้เลยที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นก็คือให้เราเลือกไฟล์ PDF ครับกดเข้าไปเลยครับ แล้วเราก็ไปเลือกไฟล์ที่เราต้องการครับกด Open นะครับ เดิมเนี่ยถ้าเกิดเราติ๊กหัวข้อแรกเนี่ยก็จะเป็น เจ พี จี ก็คือไฟล์ PDF ทั้งหน้านะครับเราต้องมาเลือกหัวข้อที่สองครับคือการแยกรูปภาพออกมานะครับ เมื่อเราเลือกหัวข้อที่สองนะครับให้มาที่หัวข้อคำว่าแปลงเป็น เจ พี จี ครับแปลงเป็น เจ พี จี นะครับตรงนี้นะครับ กดได้เลยครับ จากนั้นนะครับระบบจะทำการดึงภาพออกมานะครับแล้วกดดาวน์โหลดรูปภาพเป็น เจ พี จี นะครับเนี้ยนะครับกดดาวน์โหลดรูปภาพเป็น เจ พี จี นะครับพอเรากดออกมานะครับนี่นะครับก็จะเป็นไฟล์ zip ออกมานะครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะได้เป็นไฟล์ zip ออกมานะครับเป็นไฟล์ zip นะครับให้คลิกขวาครับ เลือก extract all ครับ extract all นะครับตรงนี้นะครับแตกไฟล์ออกมานะครับแล้วก็แยกไฟล์ออกมาได้เลยครับ แล้วกดเข้าไปดูครับ นี่พี่ก๊อฟบอกแล้วก็มีทั้งหมดหกรูปนะครับนี่ฮะก็จะมีทั้งหมดหกรูปที่เรา ดึงออกมาได้นะครับ มาดูความละเอียดกันบ้างนะครับความละเอียดนั้นแย่ไหมอ่ามากดดูสิครับ นี่ครับความละเอียดก็ชัดเจนนะถือว่าระดับหนึ่งเลยนะครับซึ่งเราสามารถนำไปใช้ต่อได้นะครับกรณีที่เรามีความจำเป็นต้องการดึงรูปภาพตรงนี้นะครับเอาไปใช้เป็นภาพประกอบในบทความของเรานะครับหรือใช้ในการทำรายงานต่างๆนะครับหรือใช้ในเชิงธุรกิจก็ได้นะครับใครที่ต้องการดึงรูปภาพจากไฟล์ PDF นะครับลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ
แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเราอยากสนับสนุนพวกเรานะครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาคลิปต่อไป หรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ